สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ หญ้าที่ใช้ในการปลูกให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้เลย สังเกตว่าหญ้าตัวนี้นะคะ ข้อปล้องของเขาจะถี่ จะเห็นได้ชัดเลยว่าข้อของเขาถี่แล้วก็ ตุ่มตานะคะ ของเขาก็จะ มี ทุกข้อเลยเนี่ยค่ะ ตาเยอะนะคะตัวนี้ เวลาเขาแตกยอดมานะคะ ยอดของเขาก็จะเยอะในหนึ่งท่อนนะคะ หรือหนึ่งลำนี้ก็ยอดก็จะขึ้นมาเยอะเลย เพราะว่าของเขามีทั้งทางซ้ายทางขวานะคะ หญ้าชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลกุดรัง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าในช่วงนี้ มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็นำท่อนพันธุ์หญ้าหวานไปปลูกค่อนข้างเยอะเลย เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นหญ้าที่ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ ก็มีพี่ๆจากหลาย ท่านเลยนะคะที่นำท่อนพันธุ์ ไปปลูกนะคะ ก็คือได้รับท่อนพันธุ์แล้ว แล้วก็นำปลูกลงดินเลยนะคะ แล้วก็มีหลายท่านที่อบท่อนพันธุ์ก่อนนะคะ ในช่วงนี้ก็ เหมาะสำหรับการปลูกอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่ มีแหล่งน้ำนะคะ หรือว่าต่อระบบน้ำให้เขาก็คือปลูกได้เลยในช่วงนี้ ตัวนี้ทางสวนตัดสดๆจากแปลงต้นพันธุ์เลยนะคะ ตัดเพื่อเตรียมจะส่งในแต่ละรอบสังเกตได้ สำหรับท่านใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกนะคะ สามารถทักมาสอบถามกับทางสวนได้เลยค่ะ ตอนนี้ที่มี พร้อมจะส่งนะคะ ก็มีที่เห็นอยู่เป็น ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ แล้วก็มีเป็นหญ้าเนเปียปากช่อง หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดินะคะ ที่ยังมี พร้อมส่งอยู่ในตอนนี้ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางสวนนะคะ หรือว่าคลิปกิจกรรมของทางสวนที่ทางสวน ลงคลิปไว้ให้ได้ชมได้อีกเช่นกันค่ะ ก็คือช่องทาง YouTube เหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทางสวนไว้ด้วยนะคะ